สลับไปดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรเมื่อวานนี้ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะไปเปิดงานเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยเองตอนนี้คือดูเหมือนว่าจะโดดเดี่ยวไหมก็ไม่โดดเดี่ยวยังมีพรรคที่เป็นพรรคร่วมแต่ก็ต้องสู้หลายทางสู้กับภูมิใจไทยด้วยสู้กับฝ่ายค้านสู้กับเรื่องของปัญหาต่างๆนิติสงครามอีกนะคะแล้วก็ภายในพรรคเองก็ดูเหมือนว่าจะเกิดการเขย่ากันเหมือนกันทั้งบรรดาสสอีสานที่เขาก็ออกมาเรียกร้องเอาจริงๆตั้งแต่ตำแหน่งรัฐมนตรีนะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อา
แล้วก็ไล่มาจนถึงตำแหน่งรองประธานสภา
อืม
แล้วล่าสุดก็มีในเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะสสบางคนได้เป็นรัฐมนตรีแล้วต้องลาออกอีกหรือไม่
ครับ อา
ก็ภายในพรรคก็โอ้โหมีกระแสเหมือนกัน
ครับ
เมื่อวานนี้คุณแพทองธารเนี่ยหลังเสร็จงานนี้ก็ไปประชุมสสพรรคเพื่อไทยต่อนะคะโดยมีการไปให้ความเชื่อมั่นกับบรรดาสสเพื่อไทยบอกว่าตัวเองในฐานะนายกยืนยันสู้อย่างเต็มที่ที่สุดทางโฆษกแล้วก็รองโฆษกของพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมายืนยันว่าคุณแพทองธารจะต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความชอบธรรมฟังเสียงค่ะ
ของการท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้เข้าร่วมประชุมกับสสประจำสัปดาห์ด้วยนะครับเจตนาท่านนายกอยากจะมาให้ความมั่นใจกับสสในฐานะสมาชิกพรรคนะครับว่าเรายังเดินหน้าทำงานอย่างเข้มข้นต่อและท่านนายกก็ยังมีกำลังใจที่ดีนะครับ ให้ความมั่นใจกับสมาชิกในพรรคนะครับว่าเจตนาในการดำเนินการต่างๆของท่านเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็จะต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อ คืนความชอบธรรมกลับมาให้เราสามารถดำเนินการแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ในระหว่างนี้ก็ไม่ต้องมีความกังวลนะครับเพราะว่าเรามีท่านรองนายกที่รักษาการนายกรัฐมนตรีในการดำเนินนโยบายต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ให้คำมั่นกับเพื่อนๆสสทุกๆท่านนะครับว่าเวลานี้เป็นเวลาของการส่งมอบนโยบายของพรรคถึงมือพี่น้องประชาชน ด้วยความที่เราสามารถตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีครับที่เราจะใช้กลไกในฝั่งบริหารทั้งหมดเพื่อผลักดันนโยบายที่เคยติดขัดอยู่ของพรรคเพื่อไทยให้ถึงมือกับพี่น้องประชาชนให้ได้ด้วย
คือการประชุมคราวที่แล้วถ้าจำกันได้เนี่ยคุณแพทองธารไม่ได้เข้านะคะเนื่องจากศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแล้วเจ้าตัวก็หายไปเลยทีนี้คราวนี้ก็เลยเดินทางมาร่วมด้วยการประชุมของพรรคเพื่อไทยเริ่มต้นเมื่อวานนี้บ่ายสามโมงมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการนายกคุณชูศักดิ์สุรินินทร์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกและรองหัวหน้าพรรคคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณสสบัญชีรายชื่อและประธานสสพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่ประธานการประชุมโดยคุณแพทองธารนะคะก็เข้าร่วมประชุมด้วยมีเพื่อนสมาชิกปรากฏว่าเข้ามารอกันนี่มามอบดอกไม้ให้กำลังใจ
อืม
เป็นช่อดอกไม้นะคะให้กำลังใจคุณแพทองธาร หลังการประชุมคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองโฆษกพรรคเพื่อไทยออกมาแถลงระบุว่าหลังจากที่คุณแพทองธารเนี่ยมาให้ความมั่นใจกับสสว่ายังสู้ต่อไปสสของพรรคเพื่อไทยก็มีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่านายกจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ในระยะเวลาที่เร็วที่สุดส่วนที่ถูกวิจารณ์กันว่าครม.ชุดปัจจุบันไม่สามารถดำเนินนโยบายอะไรได้เป็นครม.เป็ดง่อยนี่
อืม
คือคำนี้ก็อาจจะได้ยินบ่อยๆอย่างคุณไหมที่วิจารณ์เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจต่างๆเป็นครม.เป็ดง่อยหรือไม่
ครับ อืม
เรื่องนี้ไม่จริงนะคะคือทางรองโฆษกบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เพิ่งจะตั้งกันมา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ตั้งกันขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนงานทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งบริหารและฝั่งนิติบัญญัติ มาดูฝั่งบริหารบอกว่ารัฐมนตรีเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่เลยนะทำงานให้เป็นรูปธรรมเช่นเรื่องของกัญชาและการจัดการปัญหายาเสพติดต่างๆตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์ด้วยคาดหวังว่าภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนจะเห็นนโยบายต่างๆเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและส่งมอบนโยบายดีๆตามคำมั่นสัญญาของพรรคเพื่อไทยส่วนปัญหาเรื่องของเสียงที่ปริ่มน้ำของพรรคเพื่อไทยก็มีการกำชับบรรดาพรรคร่วมด้วยนะคะตั้งแต่พรรคร่วมเลยนะ
อืม
รวมถึงสสทุกกลไกของวิปเนี่ยต้องมีการดำเนินการเพื่อรักษาองค์ประชุมอย่างเข้มข้นกำชับกันสองครั้ง เจ็ด กรกฎาคมและ เก้า กรกฎาคมเพื่อจะช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายนอกเหนือจากฝ่ายบริหารฝั่งนิติบัญญัติซึ่งเป็นสภาผู้แทนราษฎรก็มีความสำคัญเชื่อมั่นว่าจะรวมเสียงของทุกพรรคในฝั่งของรัฐบาลเป็นองค์ประชุมดำเนินนโยบายต่างๆควบคู่กันได้อย่างลุล่วงส่วนการประชุมที่เกิดขึ้นวันนี้ก็จะมีการยื่นถอนวาระร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex ออกจากการพิจารณาของสภา
อืม
ตามมติครม.เพื่อให้พิจารณากันถี่ถ้วนมากขึ้นก่อนจะหารือกันอีกครั้งว่าจะดันกลับเข้าวาระใหม่หรือไม่และเมื่อไหร่ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเองรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลเองก็มีมติของวิปรัฐบาลไปเมื่อวันจันทร์เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราเห็นชอบให้มีการถอนเรื่องนี้เหตุผลก็คือเพื่อให้มีการพิจารณากันให้ถี่ถ้วนมากขึ้นสืบเนื่องจากการที่เรามีการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับมีรัฐมนตรีจำนวนสิบกว่าท่านที่เข้ามา ดำรงตำแหน่งใหม่ใน กระทรวงหรือว่าในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ดังนั้นเราก็คาดหวังครับว่ากฎหมายที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีเองและเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในสังคมน่าจะมีโอกาสให้คณะรัฐมนตรีที่เข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่มีโอกาสได้พิจารณาแล้วก็หาข้อสรุปในคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะนำกลับเข้ามาบรรจุวาระใหม่หรือไม่หรือจะนำกลับมาเมื่อใดดังนั้นการถอนในครั้งนี้ก็คงไม่ใช่การถอนแบบมีกรอบระยะเวลาก็จะเป็นการถอนเรื่องนี้ออกไปก่อนเพื่อให้ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการพิจารณาให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการตอบโต้ไปยังภูมิใจไทยนะคุณน้อง
นอก ค่ะ อืม
ภูมิใจไทยเขาบอกว่าแหมที่ถอนน่ะเป็นการถอนเพราะรู้ไงว่าในสภาเนี่ยเสียงสู้ไม่ได้
อืม
มันปริ่มน้ำใช่ไหมแต่ทางเพื่อไทยเขายืนยันว่าก็เนี่ยปรับครม.ใหม่รัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาเนี่ยให้เวลาเขาได้ทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้ก่อน
ค่ะ อืมนอกจากนี้ทางรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ระบุเพิ่มเติมว่าจะมีการยืนยันเรื่องของร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติด้วยนะคะจากเดิมที่มีความเห็นแย้งกันเรื่องของประชามติชั้นเดียวหรือว่าสองชั้นทำให้สภาต้องค้างร่างดังกล่าวไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันตามข้อบังคับ
อืม ครับ
ขณะนี้ครบระยะเวลาตามกรอบแล้ว
อืม
จะมีการเสนอยตินำเรื่องนี้กลับมาพิจารณาและยืนยันกันอีกครั้งวันนี้ก็คือจะเสนอเรื่องของการเสนอเลื่อนยตินี้ให้มาเป็นเรื่องเรื่องเร่งด่วนเลยเรื่องแรก
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าไม่มีปัญหาอะไรสัปดาห์หน้าก็จะมีการพิจารณาต่อไป หลังผ่านการพิจารณาร่างที่เกี่ยวกับพรบนิรโทษกรรมที่จะพิจารณากันในสัปดาห์นี้ซึ่งก็จะมีการพิจารณาร่วมกันสี่ร่างด้วยกันอาจมีการเสนอเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งร่างของพรรคภูมิใจไทยที่ประกบร่วมกันเข้าเป็นห้าร่างและจะเปิดให้สภาได้มีการถกเถียงและลงมติที่จะรับหลักการต่อไป
อืม
นำไปสู่การตั้งกรรมาธิการแล้วก็ลงรายละเอียดในเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมต่อไปหรือจะครอบคลุมในประเด็นอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนี่ก็โอ้โหสัปดาห์นี้เข้มข้นนะคะเรื่องของร่างกฎหมายต่างๆ
ครับ ส่วนเรื่องของ Entertainment Complex เนี่ยผมอยากให้ผู้ชมรอฟังนะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณน้องก็ได้มีการพูดถึงโพสต์ของคุณอนุทินที่โพสต์เมื่อคืนนี้บอกว่านี่ไงทางการจีนเนี่ยเขาเตือนเราแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
ว่าอย่าผลักดันร่างกฎหมายนี้ต่อมันทำให้นักท่องเที่ยวจีนหายไป
ค่ะ
ล่าสุดคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมาตอบโต้กลับแล้วคุณน้อง
อืม
เดี๋ยวรอฟังนะว่าคุณแพทองธารจะตอบโต้กลับไปยังคุณอนุทินยังไง
แล้วไปด้วยกันด้วยไปประชุมร่วมกันกับสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนะคะอีกคนหนึ่งจดอีกคนหนึ่งเป็นคนเจรจาดูซิสารมันจะเหมือนกันไหม <laughs> ค่ะ
เออ อืม อืม นี่เดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าไอ้ภาพก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นหวานชื่นน่ะจำได้ใช่ไหม
อืม เดินด้วยกันตลอด
คุณอนุทินเนี่ยเหมือนกับผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
อืม
หวานชื่นกับคุณแพทองธารตลอดแต่ณวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่สะบั้นแล้วเดี๋ยวรอฟังว่าคุณแพทองธารจะพูดเรื่องนี้ยังไงนะครับ
อืม